บอสชาตรีปวดหัว นาบิลอานานหาคู่ชกยากมากๆ สวัสดีครับแฟนมวยครับ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงนะครับไอ้ก้านยาวนะครับ นั่นก็คือนาบิลอานานนะครับ หลายคนสงสัยนะครับว่าทำไมนะครับไม่ค่อยมีรายการนะครับ ซึ่งบอสชาตรีก็บอกนะครับว่าเขานี่เป็นอีกหนึ่งนักชกนะครับที่หาคู่ชกยากมากๆนะครับ นานๆทีจะมีรายการชกนะครับ เพราะเนื่องด้วยสรีระรูปร่างนี่สูงมากๆนะครับเรียกได้ว่าเกือบเกือบสองเมตรเลยนะครับ นักมวยไทยด้วยกันนี่เรียกได้ว่าไม่อยากจะชกด้วยนะครับ เพราะเสียเปรียบรูปร่างมากๆนะครับ ไฟต์ต่อไปนี่บอสชาตรีก็วางแผนนะครับให้อาจจะให้นาบิลนะครับไปชกกับนักมวยชาวต่างชาตินะครับ เพราะรูปร่างสรีระอะไรนี่อาจจะใกล้เคียงกันนะครับ ส่วนนักมวยไทยนี่ก็โอ้โหเรียกได้ว่ารูปร่างนี่ห่างกันเยอะนะครับ แม้แต่พันพยัคฆ์จิตเมืองนนท์นะครับยอดมวยสามพศนี่บอสชาตรีก็บอกนะครับว่าเคยประกบให้เจอกับนาบิลนะครับแต่พันพยัคฆ์นะครับไม่ขอชกนะครับเรียกได้ว่าเสียเปรียบเยอะนะครับ พันพยัคฆ์ก็ไม่สู้นะครับไม่ขอชกด้วยนะครับนี่ก็คือบอสชาตรีก็บอกนะครับว่าตอนนี้นี่นักมวยไทยด้วยกันนี่แทบจะไม่อยากมีใครนะครับชกกับนาบิลเลยนะครับเราก็เห็นนาบิลนะครับชกในรายการวันลุมพินีมาแล้วสามครั้งนะครับครั้งแรกนี่เปิดตัวนี่เจอกับซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้านะครับก็แพ้น็อกให้กับซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้านะครับยกแรกนะครับก็ถือว่าเจอกับระดับ เบอร์ต้นๆนะครับของโลกอย่างซุปเปอร์เล็กนะครับก็ต้านความแข็งแกร่งแข็งแรงของซุปเปอร์เล็กไม่ไหวนะครับและไฟท์ที่สองนี่เขาก็เจอกับนักรบแฟร์เท็กซ์นะครับซึ่งนักรบนี่ก็เป็นอีกหนึ่งนักชกนะครับที่ฟอร์มร้อนแรงนะครับแต่มาโดนนาบิลนะครับอัดน็อกไปนะครับก็ถือว่าวันนั้นนี่นักรบนี่ต้านความใหญ่ความแรงของนาบิลไม่ไหวนะครับก็พ่ายน็อกไปนะครับและไฟต์ล่าสุดนะครับนาบิลอานานก็โชว์ฟอร์มไว้ได้อย่างสวยงามอีกครั้งหนึ่งนะครับโดยการชนะคะแนนเมืองไทยพีเคแสนชัยมวยไทยยิมนะครับวันนั้นก็ได้นับด้วยนะครับเพราะรูปร่างสรีระช่วงชกนี่ที่ได้เปรียบคู่ต่อสู้นี่นะครับเป็นก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งปัญหานะครับที่หาคู่ชกได้ลำบากมากๆนะครับถึงจะน้ำหนักเท่ากันก็จริงนะครับแต่แกนี่มีรูปร่างที่สูงมากๆนะครับทำให้คู่ต่อสู้นี้ที่เจอกับแกนี่เหนื่อยครับเหนื่อยเลยว่าเหนื่อยคูณสองคูณสามไปเลยนะครับก็นี่แหละครับเป็นอีกหนึ่งนักชกนะครับที่ในอนาคตนะครับบอสชาตรีก็บอกนะว่านาบิลนี่เป็นอีกหนึ่งนักชกนะครับที่มีอนาคตนะครับเพียงแค่นะครับรอวันเวลาที่เหมาะสมเท่านั้นนะครับตอนนี้นี่เขาอายุยังน้อยนะครับยังต้องเก็บเกี่ยวประสบการณ์ไปเรื่อยๆนะครับเพื่อสร้างกระดูกให้แข็งแกร่งแข็งแรงมากกว่านี้นะครับค่อยๆสะสมประสบการณ์ไปนะครับเพิ่มกล้ามเนื้ออะไรไปเรื่อยๆนะครับในอนาคตเขาก็มีโอกาสนะครับที่จะไปเซ็นสัญญาไปชกในรายการวันใหญ่เช่นกันนะครับอันนี้ก็ต้องรอติดตามนะครับดูว่าถ้าในอนาคตประกบให้เจอกับฝรั่งนะครับชาวต่างชาตินี่ดูว่าน้ำอดน้ำทนของนาบิลนี่จะมีมากแค่ไหนนะครับอันนี้ก็ต้องรอติดตามนะครับนี่แหละครับคืออีกหนึ่งนักชกนะครับที่หาคู่ชกยากนะครับในชั่วโมงนี้นะครับเพราะสรีระรูปร่างนี่สูงมากๆนะครับเขาคือนาบิลอานานนะครับและแฟนมวยนะครับคิดว่าชั่วโมงนี้นะครับนาบิลนี่เจอกับใครดีนะครับถึงจะเหมาะสมนะครับก็หากมีข่าวสารนับเกี่ยวกับแวดวงกีฬามวยไทยนะครับเราก็จะมาอัปเดตข่าวสารให้แฟนมวยได้รับชมรับฟังนะครับหากข้อมูลนะครับผิดพลาดประการใดนะครับก็ต้องขออภัยแฟนมวยไว้ด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงานเราด้วยนะครับขอบคุณครับ